สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอ๋ขอนำเสนอเมนูผัดหอยลาย ใส่ใบโหระพา อร่อยอร่อยน่าทานแบบนี้ มีความหวานของหอยลาย วิธีทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ เอ๋จะซื้อหอยลายมา 1 โล โล 80 บาท หอยลายร้านนี้ยังสดมากเลย การผัดหอยลายมีหลายวิธี จะต้มน้ำร้อน ลวกก็ได้ แกะหอยลายทีละตัวแล้วก็ล้างดินออก หอยลายเขาจะมีดินติดอยู่ข้างใน ถ้าเพื่อนๆทำขายก็ใช้วิธีลวกเอานะคะ เพื่อความรวดเร็วแต่จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ นี่ไง หอยเจอดินแล้ว บางตัวก็จะมีดินติดมาแบบนี้ การทำอาหารต้องใส่ใจนิดนึงและใจเย็นแล้วจะได้อาหารที่อร่อยนะคะ แกะเสร็จแล้วก็ล้างหอยให้สะอาด 2-3 น้ำ เอก็เด็ดใบโหระพาเตรียมไว้แล้ว เพื่อความรวดเร็ว เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อน ก็เตรียมเครื่องปรุงไว้แบบนี้ เคล็ดลับจะได้ไม่ลืมหน้าลืมหลัง ตำกระเทียมกับพริก เตรียมไปผัดได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันตามชอบ ใส่พริกลงไปผัดได้เลย ผัดให้หอมๆ เวลาตำพริกกับกระเทียมต้องใช้กระเทียมเยอะหน่อยนะคะ เวลาผัดหอยลายจะได้เข้มข้น กระเทียมเหลืองแล้วก็ใส่หอยลงไปเลย ใช้ไฟแรงผัดในช่วงแรกนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำ เดี๋ยวน้ำก็จะออกมาในตัวหอยเอง ผัดหอยลายกับพริกให้สุกพอประมาณ ใส่ส่วนผสมที่เตรียมไว้ลงกระทะไปผัดรวมกัน ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย การผัดหอยลายใบโหระพา เป็นการผสมผสานรสชาติที่อร่อยที่สุด ผัดได้ที่แล้วใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะคะ ผัดใบโหระพาให้สลบ หอมใบโหระพามากเลย เพื่อนๆเห็นไหมน้ำเขาจะเริ่มออกมากับตัวหอยแล้ว ผัดหอยลายรสเลิศ รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดยอดเลย เพื่อนๆสามารถเอาวิธีนี้ไปลองทำทานได้นะคะ หรือจะนำไปทำขายก็ได้ ถ้าทำขายเพื่อนๆก็ใช้วิธีลวกเอาก็ได้ เพื่อความรวดเร็ว ถ้าอยากให้ลูกค้าได้กินอร่อยก็แกะเอาทีละตัวแบบนี้ รับรองลูกค้ากินแล้วติดใจ เพื่อนๆน่าทานไหมคะ อยากบอกว่าหอมมาก รสชาติหวานของหอย หอมของใบโหระพาเข้ากันมาก ผัดได้ที่แล้วตักเสิร์ฟเลย น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เอฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอ๋เข้าครัวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย